สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับผมอ.กรกวีปันเลข ทางช่อง YouTube อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะมีแนวทาง มาปันให้ เพื่อนๆสำหรับ เป็นแนวทาง ไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ ก็ เป็นสูตรสูตรเด่นล่างนะครับสูตรเด่นล่าง สูตรคำนวณ เลขล่างนะครับ สูตรคำนวณเลขล่าง สูตร คำนวณ เลข เลขล่างนะครับ เน้นล่างอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆ เน้นล่างอย่างเดียว วันนี้ผมก็ไม่ได้ คำนวณ สูตรให้ดูนะครับเพราะว่า ผมจะจับคู่ให้เลยละกันแต่ว่าผมวิเคราะห์แล้วนะครับว่า เด่นตัวไหนก็ จับคู่มาให้ เพื่อนๆ ถ้าชอบก็ไปเลือกซื้อนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ผมก็ได้วิเคราะห์ ตัวเลขได้หลายสูตรแล้วครับ ก็จะจับคู่ให้เลยนะครับ ก็มีดังนี้ ก็มี สองเก้า สองห้า เก้าหก เป็นชุดเต็มนะครับเป็นชุดเต็ม แปดห้า สี่หก แปด เก้า สี่ แปด และ สี่ หนึ่ง ครับ ทั้งหมดมีแปดชุด ผมคัดมา จากสูตรนะครับ คัดมาจากสูตร คัดมาจากสูตร หลายๆสูตร สูตรนี้ก็ บางสูตรก็ได้สี่ครับ บางสูตรก็ เด่นแปด ทีนี้ก็ เอามาจับคู่ให้นะครับ เป็นสูตร ของผมเองครับ เป็นสูตรของผมเอง เพื่อเพื่อนๆชอบตัวไหนในนี้ก็ไปเลือกซื้อ สลากกินแบ่ง ได้เลยนะครับ และผมก็จะเน้นให้ คู่เดียวชุดเดียวเหมือนเดิมครับเพื่อนๆ ก็ให้เพื่อนๆเลือกดูก่อนว่า ตัวไหนสวยก็ ไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งนะครับคำเตือนนะครับ เป็นแค่ สูตรคำนวณ เป็นแนวทาง เท่านั้นนะครับ ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกตัวไหนนะครับไม่ได้สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ และผมก็จะเน้นให้เหมือนเดิมครับ งวดวันที่ สิบหก สิบหก ตุลานะครับ คม หกเจ็ด ช่อง แอด อ กรกวี ปันเลขนะครับ ช่อง YouTube นี่เลยครับ
มึงไปเคลียร์กลางก่อนนะเนี่ย มึงให้แกลิงไปเคลียร์ก่อนเดี๋ยว เนี่ยอะไร กูดาร์กแล้วกูมีแล้วไอ้เหี้ย
ก็เมื่อวันสองวันที่ผ่านมาก็ได้ฝันฝันดีนะครับ ฝันดีครับ ฝันเห็นพระเจ้าอยู่หัว ก็เลยจับจับคู่นี้ให้เลย อันนี้ก็สวยครับ มาดูตัวเลขที่ผมจะเน้นให้นะครับ เน้นให้ฟันให้เม็ดเดียวครับ จะชอบไม่ชอบ ก็ไม่รู้ด้วยนะครับ งวดวันที่ สิบหก ตุลา สองห้าหกเจ็ด เลขที่ออก สองเก้า ครับ สองเก้า เม็ดเดียวครับ ถ้าชอบก็
รั้วยังไงเนี่ยถ้าไม่ดูแล
รีบ ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ลุ้นนะครับเพื่อนๆ ซื้อไว้ลุ้นนะครับ งบน้อยก็ตัวเน้นครับ ครับ คลิปนี้ ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ง่ายๆครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ เน้นให้เม็ดเดียวครับสำหรับผู้ที่งบน้อย
นอกจากบางทีคนดำมาเหมือน
สองเก้าครับ สองเก้า ถ้าไม่ชอบตัวที่ผมจับให้ก็เลือกเอา ตามนี้ได้เลยครับ ถ้าชอบก็ถ้าชอบที่ผมเน้นให้ก็ไปซื้อสลาก
ความหมักตอนนี้ เกาะเนี้ย
ไว้นะครับ ครับ คลิปนี้ก็มาถึงท้ายคลิปแล้วก็ขอให้โชคดี ร่ำรวย พบกันใหม่สวัสดีครับ